สวัสดีครับ 1009 สมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสมุนไพรที่เป็นผักอันมีกลิ่นเฉพาะตัวครับ ใช้ลดไข้ แก้ไข้หัวลม ใช้แก้พิษเบื่อเมา ใช้เป็นยาแก้พิษงู อีกทั้งยังใช้เป็นยาขับน้ำนมของสตรีที่คลอดบุตรครับ และยังมีสรรพคุณดีๆอย่างอื่นอีกมากมาย สมุนไพรที่เราจะมาทำความรู้จักในวันนี้ คือต้นผักขะแยง หรือผักกะแยงครับ ผักขะแยงมีชื่อเรียกต่างไปตามท้องถิ่นครับ เช่นกระแยงแดง กระแยง กระออม ผักพาเป็นต้นครับ ลักษณะจะเป็นพืชล้มลุกอายุเพียงปีเดียว เจริญเติบโตได้ดีในดินชื้นแฉะครับ มักจะขึ้นตามร่องนา ตามมุมที่นาน้ำขัง หรือว่าที่ดินชุ่มแฉะอื่นๆครับ ลำต้นจะเรียวยาว กลมกลวง อวบน้ำ ลักษณะเป็นข้อๆ สูง 10-35 เซนติเมตรครับ เมื่อหักหรือว่าขยี้จะมีกลิ่นหอมฉุนเฉพาะตัวและเผ็ดร้อนครับ ใบจะเป็นใบเดี่ยวครับ ออกเรียงตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ ไปตามข้อทุกข้อตลอดลำต้น จะรูปไข่แกมรูปรี ขอบใบจักเป็นฟันเลื่อย จะไม่มีก้านใบครับ ดอกก็จะออกเป็นช่อแบบกระจะที่ซอกใบและส่วนยอดของลำต้นครับ มีดอกย่อย 2-10 ดอก โดยจะออกพร้อมกันทั้งต้น รูปลักษณะจะเป็นหลอดเล็กๆคล้ายกับรูปกรวย กลีบดอกจะมี4กลีบ จะมีสีม่วงครับ เรามาดูสรรพคุณทางยาของต้นผักขะแยง หรือผักกะแยงกันดีกว่าครับ ส่วนที่จะนำมาทำเป็นยาเราก็จะใช้ทั้งต้นครับ โดยจะมีสรรพคุณดังต่อไปนี้ ช่วยทำให้เจริญอาหาร ลดการเบื่ออาหาร เพราะว่าผักขะแยงจะมีรสเผ็ดร้อน และมีกลิ่นหอมฉุนครับ เป็นยาแก้ไข้และลดไข้ โดยการนำผักขะแยงสดๆ มาต้มกับน้ำกินครับ เป็นยาแก้ไข้หัวลม ไข้หัวลมก็คืออาการไข้จากการเปลี่ยนฤดูนั่นเองครับ คือจากร้อนเป็นฝน จากฝนเป็นหนาว จากหนาวเป็นร้อนครับ โดยการใช้ผักขะแยงทั้งต้น ถอนเอามาทั้งรากด้วยครับ ล้างน้ำให้สะอาด นำมาตำให้ละเอียดคั้นเอาน้ำกินครับ ผักขะแยงจะเป็นยาระบายอ่อนๆครับ ใช้เป็นยาระบายท้อง และยังใช้เป็นยาขับลมได้ดีอีกด้วย แก้อาการคัน กราก ฝี โดยใช้ต้นสดครับ นำมาตำกับน้ำ แล้วใช้ชำระล้างบริเวณที่เป็น หรือว่าคั้นเอาน้ำทา หรือว่าจะตำพอกก็ได้ครับ ใช้เป็นยาแก้พิษงู โดยใช้สำหรับงูพิษที่ไม่มีพิษร้ายแรงครับ โดยการนำต้นสดมาตำผสมกับต้นฟ้าทลายโจรครับ โดยใช้ต้นผักขะแยงสด1ส่วน ต้นฟ้าทลายโจรสด2ส่วน ตำให้ละเอียด แล้วนำไปผสมกับน้ำส้มคั้น แล้วคั้นเอาน้ำดื่มครับ ส่วนกากก็จะใช้พอกบริเวณรอบๆแผลครับ ใช้แก้พิษเบื่อเมา โดยการใช้ต้นแห้งที่เก็บไว้นาน1ปีขึ้นไปครับ นำมาต้มน้ำดื่ม เป็นยาช่วยขับน้ำนมของสตรีที่คลอดบุตร โดยนำมาใช้หลังจากที่คลอดบุตรสักระยะครับ จะช่วยทำให้น้ำนมไหลดีครับ อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยแก้น้ำนมแม่ที่มีรสเปรี้ยวครับ ช่วยต้านมะเร็ง ต้านการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆ เพราะผักขะแยงจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงครับ ช่วยดับกลิ่นตัว โดยการรับประทานผักขะแยงสดๆครับ การรับประทานผักขะแยงก็สามารถรับประทานได้ทั้งต้น ยอดอ่อน ใบอ่อน สามารถนำมาเป็นผักสด ร่วมกับลาบก้อย แจ่ว น้ำพริก ส้มตำ ซุปหน่อไม้ หรือนำไปปรุงแต่งรสแต่งกลิ่นได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มใส่ปลา แกงหน่อไม้ แกงอ่อมต่างๆ เช่นอ่อมกบ เขียด อ่อมหอย อ่อมเนื้อ ได้อร่อยเลิศทีเดียวครับ เรื่องผักขะแยงยังมีอีกความเชื่อครับ ที่เป็นความเชื่อของคนในภาคอีสาน นั่นก็คือผู้รับประทานผักขะแยงสดๆก่อนนอน ผีแม่ไม้หรือผีพ่อไม้จะไม่กล้ามากล้ำกายครับ จะไม่พาไปเป็นผัวเป็นเมีย อีกทั้งยังมีความเชื่อในด้านข้อควรระวังครับ นั่นคือสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทาน เพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดอาการผิดสำแดงครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สรรพคุณดีๆของผักขะแยง หรือผักกะแยง ที่1009สมุนไพรนำมาฝาก1009สมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆ ที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ